ปริมาณการจัดซื้อธัญพืชฤดูใบไม้ร่วงของจีนเกิน สองร้อย ล้านตันแล้ว ข้อมูลอย่างเป็นทางการแสดงให้เห็นว่าปริมาณการจัดซื้อธัญพืชช่วงฤดูใบไม้ร่วงของประเทศจีนเกิน สองร้อย ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น สามสิบสอง ล้านตัน เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา สำนักงานบริหารอาหารและคลังสำรองเชิงยุทธศาสตร์แห่งชาติจีนระบุว่า ผลผลิตธัญพืชฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ออกสู่ตลาดเร็วกว่าปกติและมีคุณภาพดีเยี่ยม นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจัดซื้อสูงสุด เกษตรกรได้ขายธัญพืชของตนเองอย่างแข็งขัน และภาคธุรกิจได้เพิ่มความพยายามในการจัดซื้อ ทำให้กระบวนการการจัดซื้อรวดเร็วขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ขณะนี้มีการจัดซื้อข้าวอินดิกาพันธุ์กลาง และปลายฤดู สี่สิบแปด ล้านตัน ข้าวญี่ปุ่น สามสิบห้า ล้านตัน ข้าวโพด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านตัน และถั่วเหลือง แปด ล้านตัน ตามรายงานของสำนักงานบริหารอาหารและคลังสำรองเชิงกลยุทธ์แห่งชาติจีน ราคารับซื้อข้าวญี่ปุ่น ถั่วเหลืองและข้าวโพดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งช่วยเพิ่มรายได้ของเกษตรกรจากการเพาะปลูกธัญพืชอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนกำลังจะใกล้เข้ามา คาดว่าการซื้อขายธัญพืชจะคึกคักมากยิ่งขึ้น